สวัสดีครับทุกคนครับ มา update สถานการณ์ระบาดของเจ้า BA.5 นะครับ โดยเน้นในทวีปเอเชียนะครับ อย่างบ้านเราเองเนี่ยความรู้สึกคือระบาด แต่ตัวเลขเนี่ยไม่แน่ชัดนะครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลก็ report แค่วันละ สองถึงสาม พันรายนะครับ ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง นะครับ เราไปดูประเทศที่มีการ report แบบเต็มรูปแบบนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้มีการระบาดนะครับ เป็น wave ที่เจ็ดแล้วนะครับ เป็น wave ใหม่เลยนะครับ คือญี่ปุ่นเนี่ยมีการระบาดหลาย wave แล้ว นะครับ แล้ว wave นี้เป็น wave ที่สูงที่สุดในประวัติการของเขาเลยนะครับ คือวันเดียวเนี่ยแตะหลักแสน นะแต่ก่อนคือวันเดียวจะอยู่แค่หมื่นปลายๆแต่วันนี้หลักแสนโดยเฉพาะในโตเกียวนะครับ ก็วันละ หนึ่งหมื่นหกพัน รายนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่เราระบาดในกรุงเทพนะ กรุงเทพเนี่ยยังแค่หมื่นกว่าราย อันนี้คือ หมื่นหกพัน ราย นะครับ แล้วก็มีมาตรการออกมาคือ หนึ่ง เขาให้ไปฉีดเข็มที่สี่นะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้คือเข็มสามผ่านไปนานแล้วนะครับ ก็กระตุ้นเข็มสี่เลยนะครับ โดยเข็มสี่ก็ยังคงใช้วัคซีนตัวเดิม ตัวดั้งเดิม กระตุ้นภูมิขึ้นมาใหม่ นะหวังว่าจะทำให้อัตราการเจ็บป่วยหนักเนี่ยลดลง แต่ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะครับ ในญี่ปุ่นเนี่ย report เรื่อง ผู้ติดนะครับ หลักแสน แต่ผู้เสียชีวิตก็คือล่าสุดคือ ยี่สิบเก้า ราย ใกล้เคียงกับประเทศไทยมาก ประเทศไทยก็มีรายงานวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รายนะครับ กับตัวเลขที่แบบ ติดวันละ สองถึงสามพัน ราย แสดงว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยน้อยนะครับ แต่เมืองไทยเนี่ยแน่นอนว่าอัตราการ report ต่ำ เชื่อว่าถ้า report จริงเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ น่าจะพุ่งไปใกล้ๆแสนได้ เพราะว่าถ้าดูจากจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยใกล้เคียงกัน จำนวนการติดก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วอีกอันนึงคือในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มมาตรการคือการตรวจนะครับ มีการตรวจฟรีตามสถานีรถไฟฟ้าต่างๆนะครับ คือใครสนใจใครสงสัยว่าตัวเองเป็นเนี่ยเข้าไปตรวจได้เลย ในขณะที่เมืองไทยนะครับ คือต้องซื้อตรวจเองนะครับ ตอนนี้คือเข้าถึงการตรวจนี่ยากขึ้น ก็ต้องซื้อ เอ ที เค ตรวจเอง นะครับ ถัดมานะครับ ประเทศที่มีการระบาดเพิ่มขึ้นมาอีกระลอกคือเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้เนี่ยถ้าประมาณต้นปีใครจำได้นะครับ เป็นประวัติการของเขาคือ หกแสน กว่าราย ต่อวัน ตอนนี้คือขึ้นมาเป็นระลอกใหม่นะครับ ประมาณ สี่หมื่น ราย สี่หมื่น รายเนี่ย ถ้าเทียบกับ ตั้งต้นมา หกแสน ลงมา อันนี้เป็นระลอกที่สูงสุดไปอันดับสองของเขาคือ สี่หมื่น ก็มีการคาดคะเนล่วงหน้านะครับว่า ในถ้าเกิดอัตราการขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ในประมาณอีกสักหนึ่งเดือนข้างหน้าคือเดือนสิงหาเนี่ย มาตรจำนวนคนที่ สี่หมื่น รายต่อวันเนี่ยอาจจะขึ้นไปเกินหลักแสนอาจจะ สองแสน สามแสน หรืออาจจะใกล้เคียงกับระลอกเดิมได้ นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับองค์การอนามัยโลกก็บอกว่าอย่าเพิ่งเบาใจไปว่า covid จะจบนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับอาจจะไม่จบอาจจะต่อเนื่องไปแล้วก็พอปลายปีนะครับเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวเมืองหนาวยุโรปอเมริกาเนี่ยถ้ายังคงแบบนี้อยู่นะครับปล่อยปล่อยโอเพนในการท่องเที่ยวในการพบปะกันโอกาสที่จะขึ้นอีกระลอกนึงเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับอาจจะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปให้ประโยชน์เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับดีนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ